คือผมอะด่ากันมาจนแบบทะเลาะกันจนได้ฉายาเป็นคู่รักไบโพล่าเนี่ยจริง คือนี่ก็บ้าผมก็ปัญญาอ่อนคือมันคือมันไปด้วยกันอย่างเงี้ยพี่มันตีสามตีสี่กระชากคอเสื้อแล้วขึ้นมาด่าเปิดไฟด่า
กูจะเอาอะไรมาด่า เพราะมันมีประเด็นไงมันมีประเด็น
อืมมึงให้มันเช้าก่อนได้ไหมมึงให้กูนอนก่อนกูทำงานร้องเพลงมา
ในขณะที่มึงหลับสบายแล้วกูรู้มากูจะหลับลงยังไงอะต้องเคลียร์ตอนนั้นดิ
น่ะ อืมผมพูดเขาตรงๆเลยนะพูดกับทุกคนเลยว่าถ้าแม่จะมีผัวใหม่แม่มีเลยแม่ไม่ต้องห่วงฉันหรอกถ้าเกิดว่ามีแล้วมันมันดีกว่านี้เธอมีไปเถอะ แต่มันก็ไม่มีมันมันไม่รู้มันมันติดใจของดำหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันเอออาจจะชอบอะไรเงี้ยมั้ง วันหนึ่งถ้าไม่มีนัดเนี่ย แม่งอยู่ไม่ได้จริง
พอกลับมาคืนดีกันงานก็เยอะขึ้นด้วยถูกไหมคะ
ใช่
เราเป็นเรียกว่าเราเป็นคู่บุญไหมคู่บุญคู่บารมีอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้คู่กรรมคู่เวรนะชัดเลย <laughs> ด่ากันขนาดนี้คู่บุญไหนอะพี่ <laughs> คู่กรรมคู่เวรชัดเลย
เรียกว่าการกลับมาครั้งเนี้ยไม่ได้กลับมาเพื่อลูกแต่กลับมาเพราะเรารักกันถูกไหมคะ
โอ
ถ้าพูดว่าแบบนั้นมันก็ใช่ด้วยค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รักจะทำเพื่อลูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็คงไม่ทำ
้ย อืม ไม่ได้น่าจะไม่ได้
เออก็คงไม่ทำ
เพราะว่ามันเคยมีอยู่ช่วงตอนง้อๆเพราะว่าถ้าผมก็ถามเขาว่าผมถามเขาตลอดนะเธอยังรักเขาอยู่ไหมเธอยังอยากให้เขากลับมาเป็นครอบครัวอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่า รักไอ้ฉันน่ะรักแหละแต่ก็ยังห่วงนะอยากให้เธอแบบโตขึ้นเป็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่ที่แบบมีคุณภาพไม่อยากให้ใช้ชีวิตไร้สาระอะไรเงี้ย คือในระหว่างที่เลิกกันอ่ะผมก็ไม่ได้เลิกทำรถนะผมก็ซื้อมาขายไปซื้อ คือมันเป็นความ
ความ
คือ
ชอบอ่ะ
ชอบเออ
มันมันเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอ่ะมันมีดีขึ้นมาอย่างหนึ่งคือเออมันไม่มีเรื่องผู้หญิง
มันชอบอ่ะ อืม
แล้วเราก็มองว่าเขาอยู่กับลูกแล้วมันดูน่ารักจังเลยเรามองแค่นี้เลย
อืม
ส่วนอย่างอื่นอ่ะพอเราได้มาใช้ชีวิตอีกครั้งจริงๆอ่ะ ทุกอย่างมันแทบจะเป็นลูปเดิมเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้เราจะไปได้กันอีกไกลปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องอยู่ที่การกระทำของเขาแหละถ้าไม่เปลี่ยนมันก็คงเป็นโค้งสุดท้ายอะ
อืม
ไอ้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยคือเราทำรถอะเราอยู่บ้านนู้นแม่ไม่เห็นไง
อืม
แต่ทุกวันเนี่ยพอเราทำทำรถปั๊บแม่เดินมาปั๊บโอ้โหแม่งหลบหลบไม่ทันแล้ว
เห็นหมด
อ่า
จังหวะมันมันแบบโบ๊ะบะมากแม่เดินมาเอาของบางปั๊บมอง อืม โอเคยังเหมือนเดิมนะอะไรเงี้ย
เออแต่เขาไม่พูดไม่พูดหรอกไม่ยุ่งกับโชคแต่ว่าเขาก็จะพูดกับหนูว่าแบบว่า
แต่เขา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 ไม่ เขาไม่พูดกับผม อืม
ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลยก็เหมือนเดิมก็สั่งอะไหล่รถทำรถเหมือนเดิม เออ
ประมาณนั้น
อยากให้แบบมาช่วยกันทำงานทำธุรกิจทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ย
เปิดอู่ไหมเปิดอู่รถเลยดีกว่าไหมไหนๆ
เจ๊งพี่ล้มละลายแต่งแต่รถตัวเอง
เยี่ยม
เออแต่งแต่รถตัวเอง
ฟรีครับฟรีทุกอย่างเติมลมปะยางฟรีหมด
คือต้องบอกว่าใจเขาอะ ไม่ใช่หัวธุรกิจหัวก็ไม่ธุรกิจใจก็ไม่แข็งพอ
อืม
คือทำอะไรก็
ผมใจอ่อนเป็นคนขี้สงสารคนอะไรเงี้ย
ก็จะแบบ อืมเขาว่าเหมาะกับเปิดมูลนิธิ
อืม
มากกว่าเออหนูมอง
เป็นคนขี้สงสารคนแบบ
ใช่
ใครที่แบบว่า
มันไม่ใช่ขี้สงสารมันคืออยู่สังคมไหนก็โดนเอาเปรียบ
เห็นใจเขาไม่หมดพี่
ทุกที่เลยแต่ว่าความที่เราเห็นใจเขาคือเราเห็นใจเขาจริงๆนะแต่เขามองว่ามันเป็นช่องว่างให้เขาเอาเปรียบ
อืม
อืม
แล้วนี่ก็จะโดนเสมอเสมอ
ที่ผ่านมานะเจอดราม่าเยอะมาก สงสารเขาไหมคะ
โอ้โหทุกทุกดราม่าสงสารตลอดแล้วก็ ผมห่วงเขานะห่วงห่วงทุกดราม่าเลยเพราะว่า
สงสารแล้วทำร้ายกูทำไม
ฮะ ก็ด่ากูเกินไปไงที่กูทำก็เพราะมึงด่ากูเนี่ยกูก็
อ่า อ่า
ความอดทนกูก็มีขีดจำกัด
อย่างดราม่าเรื่องครีมเอยดราม่าเรื่องเพื่อนเอยเยอะ
อืม
โอ้โหผม
มากสงสารเขาไหม
พี่เชื่อไหมมันดราม่าไม่ว่าจะเรื่องคลิปเรื่องเพื่อนผมช่วยมันแชร์ตลอดผมแบบโพสต์
เออแต่ว่ายอมรับว่าช่วงหลังอ่ะเขา
อืม
ยืนเคียงข้างได้ดีมากๆกว่าเมื่อก่อน
อืม อืม
เมื่อก่อนก็อาจจะเป็นความที่เขาเด็กมั้งแล้วทีเนี้ยพอตอนหลังเขาโตขึ้นใช่ไหมเขาจะก็รู้จักที่จะ save ความรู้สึกเราได้ดีกว่าเมื่อก่อนก็มีเนี่ยคือจุดที่ดีขึ้น อ่าจุดที่เปลี่ยนแปลงไปในขณะที่ออกไปเผชิญโลกมาประมาณปีครึ่ง ก็ได้ moment อะไรแบบเนี้ยเออดีๆกลับมาบ้าง
อืม
อืม
กลัวไหมว่าอนาคตมันอาจจะทะเลาะกันแรงอีกเลย
ไม่มีความรู้สึกผมมันไม่มีอะไรแรงจากไม่มีอะไรแรงกว่าที่ผ่านมา
มากไปกว่านี้แล้ว
ใช่พี่เพราะว่าเมื่อก่อนคือเราไม่รู้ไงว่า วันหนึ่งเราคิดว่าเออกูมีงานที่มั่นคงไว้กูมีเงิน กูมีงานที่มั่นคงอ่ะมึงทะเลาะกูมึงด่ากูมากถ้าวันหนึ่งเราแยกกันเราแบ่งเงินคนละครึ่ง
อืม
คือกูก็อยู่ได้มึงก็อยู่ได้ผมพูดกับเขาตลอดนะแม่ ถ้าเธออะจำไปมีผัวใหม่จะมีแฟนใหม่เธอมีได้สบายเลยเธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก perfect ทุกอย่างทุกผู้ชายทุกคนเนี่ยอยากจะได้เธอเป็นภรรยา ส่วนฉันเนี่ยฉันจะไปเดินตามทางลูกรังอะไรของฉันเธอก็ไม่ต้องมาวุ่นวาย ฉันก็เออฉันก็เชื่อว่าอนาคตฉันก็อาจจะมีฉันไม่รู้หรอกผู้หญิงที่ฉันจะเจอมันจะดีเท่าเธอหรือเปล่าฉันไม่รู้ แต่มันคงยังไม่ด่าฉันเท่าเธออะอะไรเงี้ยผมก็พูดกับเขาอย่างนี้นะทีนี้ผมก็บอกว่าถ้าวันนึงเราเลิกกันอะเธอก็มีใหม่ได้ฉันก็มีใหม่ได้แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเราจับมือกันแล้วปรับความเข้าใจ เพราะว่าถามว่าคู่ชีวิตถ้าเราเริ่มต้นใหม่เราต้องมาศึกษากันใหม่มันต้องใช้เวลานะพี่คนเราจะรักกันอ่ะมันไม่ใช่ว่าวันสองวันหนึ่งเดือนสามเดือนห้าเดือนแล้วก็จะรู้ทุกอย่างคือผมอะด่ากันมาจนแบบทะเลาะกันจนได้ฉายาเป็นคู่รักไบโพล่าเนี่ยจริงคือนี่ก็บ้าผมก็ปัญญาอ่อนคือมันคือมันไปด้วยกันอย่างเงี้ยพี่มัน คือมันก็แบบ ง้องแง้งกันไปอ่ะอืมแล้วก็อยากจะบอกว่า
อืม
เขา ก็จะมีมุมที่น่ารักของเขาต่อให้เขาจะเป็นผู้หญิงที่พูดมากด่าเจ็บไม่ไม่ไม่เห็นใจผู้อื่นแล้วก็พูดอะไรไม่เคยนึกถึงใจผัวเลย
ไม่เห็นใจคนอื่นยกเว้นมึงคนเดียว
กูนี่แหละ
คนอื่นกูดีหมด
กูหมายถึงกูไงเออด่าเก่งมากด่าเก่งมากด่าจนชนิดที่ว่า
อ๋ อ อ๋อ ก็ลองทำตัวดีๆสิกูจะเอาอะไรมาด่า
ตีสามตีสี่กระชากคอเสื้อแล้วขึ้นมาด่าเปิดไฟด่า
เพราะมันมีประเด็นไงมันมีประเด็น
อืมเขาด่าได้ยันขนาดนั้นเลยทีเดียว
หนูเห็นตอนไหนหนูก็ถามตอนนั้นนะหลับเหลิบหนูก็ไม่สนใจปลุกหมด
ใช่ กำลังหลับอร่อยอร่อยเลย
ปลุกหมด
มันมันกระชากแบบนี้เธออีนี่ใคร มึงบอกกู <laughs> คือผมมึงให้มันเช้าก่อนได้ไหมมึงให้กูนอนก่อนกูทำงานร้องเพลงมา
ในขณะที่มึงหลับสบายแล้วกูรู้มากูจะหลับลงยังไงอะต้องเคลียร์ตอนนั้นดิ
น่ะ อืมผมก็เลยบอกว่าเขานี่มันสุดยอดจริงๆนะฮะ
เออ
<laughs> แล้วก็อยากจะบอกว่าผมรู้ทุกอย่างของเขาหมดแล้ว จนจนที่ผมบอกว่าทุกวันเนี้ย ผมรู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตร่วมกันอ่ะมันดีกว่าการที่เราจะไปเริ่มต้นกับใครใหม่เพราะว่าถ้าเราไปเริ่มต้นใหม่
อืม
ทุกคนแหละพี่ทุกคู่แรกๆแม่งดีหมด แรกๆดีหมด ร้อยร้อยร้อยทั้งคู่หลังๆมามันจะเหลือห้าสิบสามสิบยี่สิบ
หมดโปร
หมดโปรแต่ตอนเนี้ยคือเราไม่ต้องมีโปรแล้วเราเข้าใจกันคือจบ
หมดโปร
เขาไม่ชอบผมไม่ทำผมไม่ชอบเขาไม่พูดจบอ่าอะไรอย่างนี้
อืมอืมปรับปรับ
ผมก็เลยผมผมก็เลยรู้สึกว่า
ปรับ
happy มากๆเลยการได้แบบมีครอบครัวเขาถามตลอดเธอมีความสุขไหมได้กลับมาโอ้ยแม่มันมันที่สุดในชีวิตแล้ว
อืม
ไม่เคยฝันเลยนะผมคิดว่าชีวิตเนี้ย คงได้แค่ไปรับลูก
อืม
แล้วก็อาจจะวันหนึ่งอาจจะเห็นเขามีชีวิตที่ดีกว่านี้หรือแบบมีผัวใหม่ไปแล้วแล้วเราก็
กลัวไหมกลัวไหม
ผมบอกครับถ้าแม่ผมพูดเขาตรงๆเลยนะพูดกับทุกคนเลยว่าถ้าแม่จะมีผัวใหม่แม่มีเลยแม่ไม่ต้องห่วงฉันหรอกถ้าเกิดว่ามีแล้วมันมันดีกว่านี้เธอมีไปเถอะ เดี๋ยวฉันจะอย่างน้อยแต่ลูกมึงอย่าห้ามกูนะกูขอได้แบบไปรับลูกอะไร
อืม
แต่มันก็ไม่มีมันมันไม่รู้มันมันติดใจของดำหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันเอออาจจะชอบอะไรเงี้ยมั้ง <laughs> ใช่ไหมจ๊ะ หยอกหยอกหยอกนั่นแหละเขาก็ไม่มีนะเขาก็ไม่มีในระหว่างที่เลิกกันครั้งใหญ่เนี่ยไม่มีเลยก็คุยกันเรื่อยคุยกันตลอดก็ไปรับลูกไปเขาก็อาจจะเห็นโมเมนต์จะเลิกกันหลายทีแล้วนะพี่ตอนที่ตามง้อน่ะ
อืม อืม
ชนิดที่แบบกอดแข้งผมเนี่ยกอดแข้งกอดขากันเลยทีเดียวเพราะกลัวเขาแบบจะเลิกไงคือเราเรารู้แล้วว่าวันหนึ่งถ้าไม่มีนัดเนี่ย แม่งอยู่ไม่ได้จริงมันไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้แบบว่ากินข้าวอะไรมันนี่คือความรู้สึกมันเคยเห็นกันทุกวันเคยอยู่ด้วยกันทุกวันเคยฟังมันด่าเคย คือโมเมนต์ต่างๆนานาร้อยพันแปดเก้ากว่าเรื่องเนี่ยมันอยู่วนอยู่ในหัวเรา เราก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าผู้หญิงปากดีขนาดนี้ออกจากชีวิตเราไปแล้วชีวิตเราจะมีความสุขเพิ่มขึ้นไหมผมคิด มันไม่มีว่ะมันมันขาดว่ะ
เหงา
เหงา มันมันขาดว่ะคือเห็นมันบางบางโมเมนต์มันก็น่ารักนะน่ารักมากเมียผมอะน่ารักขยันนู่นนี่นั่นต่อให้มันจะด่าเก่งแล้วล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยผมไป ไปหาเพื่อนแป๊บเดียวพี่เชื่อไหมผมออกจากบ้านไปสิบนาทีมันบอกผมออกไปเที่ยงคืนมันบอกมึงเข้าบ้านเที่ยงคืนครึ่งผมออกไปถึงก็เที่ยงคืนสิบแล้ว ผมยังไม่ถึงสิบห้านาทีมันให้ผมกลับบ้านแล้วผมมึงบ้าปะเนี่ยกูอยู่บ้านทำเลี้ยงเรื่องเลี้ยงลูกทุกอย่างลูกนอนอะไรเสร็จหมดทุกอย่างลูกก็ไปนอนกับยายใช่ไหมเพราะเขาต้องไปเรียนเช้าแล้วผมมีเวลาแค่ช่วงกลางคืนไม่เกินตีหนึ่งเนี่ยในช่วงเนี้ยห้าทุ่มถึงตีหนึ่งคือได้แบบได้ไปเจอเพื่อนแค่นิดนิดเดียวเสี้ยวนิดเนี่ย
อืม
ผมเพิ่งได้ออกไปอ่ะ แม่งโทรด่าผมไปสิบกว่าสายอ่ะแบบ
หนูมองว่ามันเป็นเวลาพักผ่อน
อืม
อืม
มันควรจะต้องมานอนแล้วเพราะหนูทำงานเพิ่งเลิกมันก็เหนื่อยมากแล้ว
โทรพี่เชื่อไหมโทรมาเนี่ยผมคิดว่าเออมาช่วยแพ็คของหน่อยมาช่วยไลฟ์สดไม่ใช่พี่โทรมาให้ผัวมานอนก่อนเฉยๆนี่
เออ
เขารักเราไง
เขารักเราไงผมก็เลยแบบเออพี่เดี๋ยววันหลังค่อยเจอกันผมต้องกลับไปกอดเมียก่อนโอเค
เออ
เออก็ประมาณนี้
เออ
feel ว่า
ติด feel skinship ไงนอนต้องมีคนกอดแล้
ใช่
ชานนท์จะมีน้องไหม
วจะหลับ
ผมอันนี้ก็ต้องรอลุ้นอนาคตแต่ว่าณตอนนี้นะเขาก็บอกว่าเขาอยากทำงานเก็บเงินไว้ก่อน
อ่า
เพราะว่าลูกคนการที่จะมีลูกคนหนึ่งอ่ะคือเราต้องส่งลูกเรียนด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งเราอยากให้เขาโตมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพ
อืม
มีความรู้อะไรอย่างนี้แล้วก็อยากให้เขาอยู่ในที่สังคมที่มันดีๆแต่ว่า แล้ว คือมันก็ขึ้นอยู่กับนัทอะอีกอย่างหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับนัทแต่ถ้าจริงๆเคยมีแผนอยู่นะว่า
อ่ะจะพูดให้ฟังว่าทำไมจะมีหรือไม่มีถ้าหนูจะมีลูกได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หนูสามารถมีได้เลยแล้วมีได้เลยตอนนี้ก็มีได้นะ
ถ้าไม่กินยาคุมก็มีเลย
ไม่แต่ทีเนี้ยแล้วอ่ะความที่ดูเขาใช้ชีวิตดิดูเขายังไม่ห่วงตัวเองเลยอ่ะแล้วการที่เราจะมีชีวิตแล้วซึ่งมันเป็นลูกของเราสองคนอ่ะมันต้องเกิดจากการสองหัวช่วยกันคิดแต่เนี้ยอนาคตลูกอ่ะมันคือหนูแผ่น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 คนเดียวเลย
อืม
โดยที่เขาแบบ แม่ว่าไงก็ว่างั้นแม่ว่าไงก็ว่างั้น
เอามึงจะให้กูขัดอะไรกูขัดมึงก็ด่ากู
ไม่แต่ว่ามึง manage ชีวิตตัวเองยังไม่ได้เลยอ่ะถ้ามึง manage ชีวิตตัวเองได้เออกูยังจะคิดเรื่องนี้ได้มากขึ้น
ฮะ ได้เลยแต่มึงจะให้กูเมเนจตอนนี้เลยไหมล่ะแล้วก็ไปจัดกันให้มันมุ่น ฮะ
ก็นั่นแหละรวมๆก็คือหนูรู้สึกว่าด้วยวุฒิภาวะอะไรของเขาอ่ะมันยัง
อืม
สักวันหนึ่งสักวันหนึ่งอาจ
เออ
อนาคตเดี๋ยวว่ากัน
จะมี ครับสักวันหนึ่งอาจจะมี
ใช่ ถ้าถามตอนนี้ก็คือยังไม่พร้อม
อืม อืม
นี
พอกลับมาคืนดีกันงานก็เยอะขึ้นด้วยถูกไหมคะ
่ ใช่
เราเป็นเรียกว่าเราเป็นคู่บุญไหมคู่บุญคู่บารมีอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้คู่กรรมคู่เวรนะชัดเลย <laughs> ด่ากันขนาดนี้คู่บุญไหนอะพี่ <laughs> คู่กรรมคู่เวรชัดเลย
เออ
แต่ก็รักกันรักกันผมเชื่อว่าทุกคู่อะถามว่าคู่ไหนที่เขาเสริมกัน
อืม
รักกันมาสิบปีเก้าปีเขายังเลิกกันเลยไอ้เรานี่มันโอ้โหทะเลาะกันเนี้ยอยู่กันจนตายแหละผมดูทรงแล้ว
อืม
ยาวๆเนาะ
งานเยอะขนาดไหนเข้ามา
โอ้โหก็
งานคู่พี่เห็นมีงานคู่ด้วย
มีงานคู่
งานเดียวพอไม่รับแล้วเครียด
ทำไมอ่ะ
เก่งขี้แทบแตก
เครียด
ขึ้นไปร้องเพลงแบบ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 
ลิ้นเหลวไปหมดเลยอ่ะหนู
โอ้โห
อืม
เครียดหนูว่ามองว่าเฮ้ยคนที่อยู่หน้าเวทีมันเก่งมากเลยนะ
อืม
เราอาจจะไม่ถนัดไง
เขาถนัดหน้าจอมากกว่า
อืม
ใช่ถ้าถ้าเป็น
เขาอยู่กับจอทุกวันแต่ไอ้ผมเนี่ยเจอคนทุกวันผมก็รู้สึกเฉยๆเพราะว่า
อืม
อืม
เราทำหน้าที่ของเราเราไปเรามีหน้าที่ไปส่งมอบความสุขก็โอเคก็ทำตามหน้าที่เราเต็มที่อืม
อืม
อืม
แต่ส่วนเมียผมเขา เขาเขินอ่ะ เขาต้องไปยืนเต้นไปยืนพูดอะไรเขาเขาไม่ถนัดแล้ว
อายอาย
แล้วก็อย่างเขาเขาลาวงการร้องเพลงมา
ไม่อาย
โอ้สี่ห้าปีแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ไม่ไม่ค่อยถนัดแล้วถนัดด่าผัวมากกว่า อันนี้คืองานหลัก
แต่ไม่เอางานคู่แล้วเนาะ ติดต่อได้แค่โชคคนเดียวพอ
แต่ถามว่าไปไหมไป
ใช่ใช่
อ่
ไปด้วยไป
อ่ะ
า
เจ้าภาพอยากเจออยากถ่ายรูปไปด้วยอะไร
ด้วย
อ่
อย่างงี้
ไปด้วยค่ะแต่
งาน
า
ว่าไม่ได้ขึ้น
ก็ งานก็เข้ามาเรื่อยๆพี่แต่ไม่ใช่เดือนนี้เดือนหน้านะไม่ธันวา
โอ้แต่ธันวาเกือบเต็มเดือนแล้วนะ
<laughs> ธันวาอะไรอย่างงี้ช่วงธันวามกราปีใหม่อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนพอดีไง
อืม
อืม
เราเพิ่งได้ออกมารับกันเองเป็นช่วงที่หน้า
อืม
แต่เดือนนี้ก็โอเคอยู่นะ happy อยู่นะพี่
ฤดูกาลอืม
อืมแล้วว่างานดีเงินดีทุกอย่างดีหมดตอนนี้ลงตัว
ค่ะ
ดีหมด
ค่ะ
อืมแล้วหลังจากนี้วางแผนอะไรกันยังไงต่อไปคะอนาคต ลูกเอยอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนแรกนัดอะวางแผนอยู่คนเดียว
อืม
อ่ะโชคอะวางแผนลูกไว้ไหม
ว้าว ส่วนผมเหรอ
มีด้วยเหรอในหัวนะคะ
<laughs> ฮะ
มีด้วยเหรอนอกจากรถอะมันมีเรื่องอื่นด้วยเหรอในหัวน่ะ
โอ้ย อ่าสำหรับลูกเนี่ยคือผมก็ให้ความตัดสินใจของเขา
อืม
ใช่เพราะว่านัดน่ะมันผู้ใหญ่กว่าผมอะเอาจริงแล้วก็อย่างหนึ่งเขา สามห้าแล้วอะผมยังจะยังยี่สิบหกอยู่เลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ส่วนถ้าผมคิดเรื่องลูกเนี่ยผมก็จะเอาแบบใกล้ๆบ้านไปรับง่ายๆแต่เขาไม่ได้นะต้องลูกต้องเรียนดีต้อง อย่างนี้เลยนะต้องต้องมีภาษาอังกฤษนะภาษาแบบเออต่างชาตินะต้องให้ อ่ามีครูสอนพิเศษพิเศษอะไรเงี้ย
อินเตอร์ว่าไป
โอ้โหต้องแบบต้องดีที่สุดลูกฉันต้องนี่ไอ้ส่วนผมเนี่ยใกล้ๆบ้านแต่พ่อขับมอเตอร์ไซค์ไปรับลูกแว้นกลับกับพ่อนะอะไรเงี้ยคือเราจะเป็นแบบชิลแบบใกล้
ดูดิ มันปรึกษาอะไรได้บ้างล่ะพี่ดูดูจะปรึกษาอะไรมันได้
ๆมันก็เลยไม่ค่อยผมวุ่นวาย
เออไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้คุยกัน
ให้ ให้แค่ ไปรับ
มีหน้าที่เลี้ยงลูกนะ
ดูแล
อ่าดูแลลูกให้ดีที่สุดอย่าให้ลูกเป็นอะไรแค่นั้นเอง
ดูแลลูกนะอะไรอย่างเงี้ยอ่า ส่วนแผนอนาคตของลูกคือหนูวางไว้ให้หมดเลย
แต่เขาก็จะมีปรึกษาแหละว่าแบบเออเธอโรงเรียนนี้ดีไหม แล้วก็มีถามกันเรื่อยแต่ว่าสรุปว่าสรุปสุดท้ายแล้วก็จะเป็นนัดเป็นคนตัดสินใจเรื่องโรงเรียน
อืม ตอนกลับมาคืนดีกันชาวเน็ตว่าไงบ้าง
ไว้
ต้องบอกว่าตอนแรกมันเป็นไล่ระดับเลเวลก่อนเขาก็จะจิ้นกันอยากให้กลับมาจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ คนที่อยากให้กลับอะเยอะแต่ไอ้คนที่ไม่อยากให้กลับก็มี
อืม
แบบพี่โชคปล่อยเขาไปเถอะจะไปรั้งเขาอยู่ให้เขาอย่าไปทำให้พี่นัทเสียใจอีกเลยให้เขาไปมีผัวใหม่มีชีวิตที่ดีผมก็เข้าใจผมก็ไม่ได้บังคับให้เขามาอยู่กับผมผมก็บอกว่าถ้าแม่มีผัวใหม่แล้วแม่มีชีวิตดีแม่ไปเถอะอย่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าถามว่ารักไหมผมรักเขาที่สุดแหละรักเขามากไม่อยากไม่ได้อยากเสียเขาไปแต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยากอยู่กับเราแล้วจริงๆเราจะไปรั้งเขายังไงอะพี่
อืม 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 อืม
ถ้าคนหมดใจรั้งให้ตายเขาก็ต้องไปอยู่ดี แต่วันเนี้ยถ้าสมมติว่าเขา เขายังเห็นยังเห็นแบบโอกาสเพียงน้อยนิดที่แบบจะให้เราอ่ะเราก็ ต้องทำให้มันดีที่สุดอ่ะเหมือนทุกวันเนี้ยถามว่าผมร้อยไหม ผมอาจจะไม่ร้อยเรื่องรถนะแต่ผมร้อยเรื่องลูก
อืม
ผมบอกจริงๆผมร้อยเรื่องลูกลูกนะผมเต็มร้อยเลยแล้วกับเขาผมก็
อืมอืมอืม ใจเย็น ใจเย็นกับลูกมาก
ผมก็ร้อยเหมือนกันอืมแต่แต่เรื่องรถถามว่ามีไหม คือผมชอบอะ
นิดนึง
ๆร้อยเรื่องรถก็ร้อย
เออ เลิกร้อย
<laughs> เต็มร้อย
มันมีบ้าง
มีโอกาสจะไปจดทะเบียนสมรสอีกรอบ
น่าจะไม่อะค่ะ
ก็คืออยู่กันแบบแบบนี้แหละ
ใช่
ถ้าสมมุติว่ายังคิดไม่ได้
<laughs>
ก็คือให้แค่นี้พอ
งะ
อืม
เออให้แค่นี้พอ
เฮ้ยต้องคิดได้ดิเราโตแล้วยี่สิบหกนี่คิดได้
ไม่รู้ว่าจะรอไหวหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าช่วงวัยวุฒิถ้าเราย้อนกลับไปตอนเป็นเรานะ ช่วงวัยเราที่จะคิดได้แบบดีๆแล้วก็ประมาณยี่สิบแปดขึ้นมา เราจะเริ่มมีความคิดที่แบบเป็นผู้ใหญ่ตอนนี้เขายี่สิบหก แต่หนูไม่รู้เราจะคบกันถึงยี่สิบแปดหรือเปล่า
เราจะเลิกกันอีกสักรอบไหม ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีไม่มีคำเลิกแล้วนะไม่มี
เออแต่ว่าเราไม่ได้ทะเลาะกันแรงเหมือนเมื่อก่อน
นี่ โกรธกันงอนกันก็ไปนอนคุยกับรากมะม่วงกับหมาข้างหลังบ้านนู้นอะไรเงี้ยผมคุยกับแมวคุยกับหมาไปผม
เดี๋ยวนี้ทะเลาะกันแล้วแยกกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันใหม่ เป็น feel นั้นเมื่อแต่เมื่อก่อนนี้ให้มันแตกเลยดีกว่า feel นั้น ใช่
ทะเลาะปั๊บผมกลับโคราชทะเลาะปั๊บผมกลับโคราชทะเลาะปั๊บผมขับรถออกอีนี่ขับรถเก๋งตามโอ้โหวุ่นมีแต่แหลก
อืม
คือทุกอย่างมันมันผ่านมาหมดแล้วอะพี่จนจนทำให้ผมคิดว่า เฮ้ยเราคุยกันดีกว่าว่ะเราใช้อารมณ์มันก็ได้แค่ความสะใจอะพี่คำพูดถักถางถุยน้ำลายใส่กันมัน มันทำให้ฝังใจหรือเปล่าๆนะมันเหมือนมีดที่กรีดความรู้สึกเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมก็เลยแบบอ่ะ เปลี่ยนตัวเองดีกว่ามันจะได้ด่าน้อยลง อะไรที่มันไม่ชอบก็ไม่ทำอย่างเรื่องผู้หญิงผมตัดร้อยเลยนะผมบอกบอกเขาเลย จนมันก็ไม่ด่าเลยมันด่าแต่เรื่องรถทุกวันเนี้ย
เดี๋ยว จะจะมีอีกไหมก็เดี๋ยวรอติดตามทางหน้าโซเชียลก็ได้ค่ะ
<laughs>
ถ้าเดี๋ยวมีอีกหนูก็โพสต์เองอะ
พี่ถามเลยว่าพอกลับมาคืนดีกันอ่ะมีคิดไหมว่าอนาคตเราอยากจะแบบ กะเข้าไปขอโทษคุณแม่ทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยให้ให้มันจบได้ดีทุกอย่างให้มัน happy ending มีไหม
สำหรับตัวผมมันมีแต่ว่าผมเชื่อว่าเวลาเท่านั้นพี่เพราะว่าตอนนี้มันคือเข้าไปตอนเนี้ย คือเขาอยากเห็นการกระทำของเราความเปลี่ยนแปลงว่าเราเปลี่ยนได้จริงไหมเรามีความคิดเป็นผู้ใหญ่หรือยังอยากจะสร้างครอบครัวจริงๆหรือยังถ้าวันหนึ่ง
อืม
ผมไม่รู้หรอกมันจะต้องใช้เวลาอีกกี่วันกี่เดือนแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งถ้าเขาเห็นจริงๆอ่ะ สักวันหนึ่งเขาคงสักวันหนึ่งอ่ะน่าจะต้องมาบอกเองแล้วถึงวันนั้นอ่ะเราถึงเข้าไปแล้วมันจะดีถ้าตอนนี้ถ้าเข้าไปก็ยังเหมือนเดิมเพราะเรายังไม่เปลี่ยนให้เขาเห็นเลยแล้วเขาก็ไม่เชื่อว่าเราจะเปลี่ยนได้
อืม
อะไรอย่างนี้
น่านัดนะคะมีคิดไหม
ให้มันเป็นเรื่องของเวลาดีกว่าค่ะ
อืม
อืม
เออ
ก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดไปก่อน
ใช่
อืม การเลิกกันครั้งนั้นมันให้บทเรียนอะไรกับเราทั้งคู่บ้าง
ใครก่อน
ถามนัดเหรอ สำหรับนัดก็เป็นเรื่องของอารมณ์ มันแค่รู้สึกว่าการที่เราใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลน่ะมันก็จะพังแบบที่เห็น
ใช่
แต่ถ้าถามว่าย้อนกลับไปจะเป็นแบบนั้นไหมก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ดี
อืม
ถามว่าวันข้างหน้าจะเป็นแบบนั้นอีกไหมก็อาจจะซอฟต์ลง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราเหนือการควบคุมอ่ะพี่แล้วมันไม่สามารถที่จะควบคุมสติตัวเองได้
อืม
เราเก่งทุกเรื่องเลยบนโลกใบเนี้ยแต่พอเราต้องมาทะเลาะกับเขาแล้วเรารู้สึกเราสติแตก เราเป็นแบบนั้นเราควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
อืม
ทั้งที่พยายามว่าเออจะไม่ทำแบบนี้แล้วนะจะไม่ทำแบบนี้แล้วนะแต่ถึงเวลาก็เป็นอยู่ดี
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
บทเรียนของผมเหรอพี่ ผมรู้สึกว่ามัน เลวร้ายมากอืมทั้ง ความรู้สึก ครอบครัว แล้วก็การใช้ชีวิตทุกอย่างมันแย่ไปหมด แรกๆเราอาจจะแบบเอออยู่ได้นะเพราะความโกรธอยู่ได้นะเพราะความโมโหแต่พอวันหนึ่งที่เวลามันผ่านไปแล้วอะพี่มันไม่มีอะไรดีเลย ถ้าเป็นไปได้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมจะไม่ไม่ปาก จะไม่ปากดีใส่เขาแล้วก็จะแบบจะไม่ใช้อารมณ์แบบที่เขาใช้ เพราะว่าเหมือนเขาเป็นไฟ อย่างผมนี่ก็เป็นน้ำมันกัดกันเลยทีเดียว
อืม
คือมันมันมันวอดไปเลยอ่ะเอาพี่มันมันวอดไปเลยนะความรู้สึกมันคือหายนะ
อลังการ อืม
มันคือความพินาศของ
อืม
ของการใช้ชีวิตเลยอ่ะ
อืม
เพียงคำเดียวคำว่าอารมณ์ถ้าเรามีสติวันนั้นอ่ะผมจะไม่ไปหย่าแล้วก็จะไม่พูดคำแย่ใส่เขา
อืม
อืม
รู้สึกผิดไหมคะที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเสียใจ
มากๆมากๆรู้สึกผิดมากแล้วก็ถ้ามีโอกาส จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วแล้วก็จะ ไม่ว่าจะคำพูดที่ไม่ดีหรือการกระทำที่ไม่ดีก็จะไม่ทำอีกแล้ว
อืม
แล้ววันนี้ก็ได้โอกาสนั้นจริงๆแล้วผมก็จะไม่ทำแล้วผมบอกเลยเพราะว่าอยากจะ ดูแลรักษาเขาดีกว่าดีกว่าจะไปทำให้เขารู้สึกแย่เสียใจผิดหวังมันจะวนลูปทุกวันนี้ที่ผมใช้ชีวิตอยู่เขาไม่อยากให้ทุกอย่างมันกลับมาวนลูปอยากให้มันเดินหน้าจริงๆแต่ขอแค่เรื่องเดียว
อืม
รถครับท่าน
<laughs> ในฐานะที่เราเป็น
จะมีบ้างจะมีบ้างนิดหน่อยอืม
มีบ้างเล็กน้อย ในฐานะที่เราเป็นคู่รักที่ผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมายณตอนนี้บางคนอาจจะมีปัญหาครอบครัวเราอยากจะแนะนำอะไรกับเขา
เดี๋ยวหนูพูดดีกว่าเพราะเขาพูดไม่รู้เรื่อง
เอาอีกแก
แนะนำให้หันหน้าคุยกันค่ะ
ฉันผิดอะไร
อืม
แนะนำว่าการคุยกันคือการหาทางออกที่ดีที่สุด
ถูกต้อง
เพราะว่ามันได้บอกความต้องการของกันและกัน
คุณไม่ชอบอะไรฉันไม่ชอบอะไร
แล้วเราก็จะได้เรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็หาตรงกลางของกัน
อืม
เยี่ยม
กับการที่เราไม่คุยกันเลยแล้วหันหลังแล้วประชดประชันกันมันมีแต่ความหายนะ
อืม ถูกต้อง
มันมีแต่ความที่แย่ลงและอีกอย่างหนึ่งคนที่ส่งผลกระทบที่ได้รับผลเสียที่สุดเลยก็คือลูกของเรา
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นการหันหน้าคุยกันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
และทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องถามกันด้วยว่ายังรักกันอยู่หรือเปล่า
อืม
คนเราที่จะคุยกันได้มันต้องรักกันด้วยนะ
อืม
ถ้าสมมติว่าอีกคนนึงแม่งหมดใจแล้วอยากออกอยากไปจากชีวิตไม่ต้องคุยก็บอกเลิกกันตรงๆแหละโป้งๆเลยให้มันจบแล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโตแต่ถ้ามันยังยังรักกันอยู่หันหน้าคุยกันเถอะเพราะว่าเรายังถ้ามีลูกแล้วเนี่ยควรจะสงสารลูกให้มากๆเพราะว่าเขาเกิดมาเขาก็อยากมีพ่อมีแม่มีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเราเราก็มีพ่อมีแม่ถ้าวันหนึงเราเห็นพ่อแม่แยกทางกันเราก็รู้สึก
อืม
ไม่มีความสุขหรอก ทุกคนแต่ว่าถ้า
ยาวเลย
กูกู
เออเลื่อยเปื่อยมาก
เอาต่อเลยพี่ต่อเลย
<laughs> เอาแฟนๆหลายคนให้กำลังใจคู่นี้แล้วก็เชียร์คู่นี้มาตลอดอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆ
ว้าย
ที่รักเรา
ต้องขอบคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณที่เอ็นดูแล้วก็ support เราสองคน
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
แล้วก็ขอบคุณที่มองเห็นแบบความน่ารักของเราทั้งคู่ต้องบอกว่าชีวิตคู่เราเนี่ยเป็นชีวิตคู่วัยรุ่นที่ real life มากๆเลยกับการแสดงออกแล้วก็ไม่ได้เก็บ
ใช่ครับ
อะไรเลยไม่ได้รักษาภาพลักษณ์ไม่ได้ keep look ไม่ได้อะไรทั้งนั้นคือโมโหก็พูดโมโหก็ด่าดีก็ชม
อืม
มีความสุขก็โพสต์คือนะใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะ real มากๆ คือเหมือนคนปกติทั่วไปเขาก็เลยมองว่าเนี่ยมันคือคู่รักที่เหมือนฉันเลยเหมือนกูเลยมันก็เลยเหมือนเป็นคู่รักที่คนเข้าถึงง่าย
ครับ อืม
อืม
นี่แหละ
เพราะมันใกล้เคียงกับชีวิตของใครหลายๆคนในสังคม
จนได้แฮชแท็กเป็นคู่รักไบโพล่า
อืม
อืม
ใช่ครับก็คือเรื่องจริงก็อยากจะขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ที่รักในตัว นัดแล้วก็เอ็นดูผมเอ็นดูน้องชนนนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสิ่งไหนที่ผิดไปในอดีตก็ต้อง
ใช่ค่ะ
กราบขอโทษทุกท่านด้วยนะอาจจะทำให้ไม่ถูกใจใครหลายๆคนแต่ผมบอกเลยว่าโอกาสครั้งนี้ผมจะรักษาแล้วจะทำให้เต็มที่ที่สุด อืมเพราะว่าผมเชื่อว่าหลังจากนี้คงจะไม่มีโอกาสแล้วแหละเพราะว่าผมใช้ใช้โอกาส
อืม เปลืองมาก
ใช้โอกาสได้เปลืองมากแล้วก็
ใช่ เปลืองมาก
<laughs> แล้วก็ต้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับแล้วก็ฝาก ฝากพวกเราไว้ในอ้อมใจด้วยกันแล้วกันเนาะเออ
อืม
และอยากบอกอะไรถึงคนที่ยังไม่ชอบเรา
ไว้
อ๋อไม่เป็นไร
อืม
เออ
ค่ะหนูมองว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามแน่นอนว่าต้องไม่ชอบหนูอยู่แล้ว
อืม
อยากให้ลองมาติดตามชีวิตหนูหน่อยอยากมาดูว่าวันหนึ่งเฮ้ยหนูก็ปากร้ายจริงนะแต่หนูไม่เคยด่าใครก่อน
อืม อืม
ทุกคนที่เตือนหนูด้วยสติด้วยสิ่งดีๆอ่ะหนูรับฟังหมดต่อจะให้เป็นคำพูดแบบ เหน็บแนมแซะนิดหน่อยอะไรเงี้ยหนูรับฟังหมดแต่ว่าขอแค่อย่ามาด่ามาแรงถ้าด่าแรงหนูด่ากลับก็อย่างงอนหนูนะเพราะว่าปากหนูก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันหนูก็รู้อยู่
อืม
อืมโชคอยากบอกแล้วคนที่แบบ เป็นทัวร์สำหรับเราเสมอ
ว่า เมื่อก่อนอะเยอะมากแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ทางแบบทางเรื่องการทำงานนู่นนี่นั่นนะก็อยากฝากบอกพี่ๆที่ชอบปัดนะฮะ พี่ๆอาจจะมีความสุขจริงครับกับการที่ได้แซะคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยแต่ผมบอกจริงเลยคนที่เขาเห็นบางทีเราอาจจะเห็นแค่แบบ แค่สั้นๆสิบห้าวิสิบวิอ่ะบางทีเราถ้าไม่ชอบก็แบบ ไม่ดูดีกว่านะเลื่อนผ่านดีกว่าแซะไปได้พี่มีความสุขแต่ว่าเอาจริงแล้วคนอ่านบางทีมันอาจจะทำลายชีวิตเขาอาจจะเป็นซึมเศร้าอาจจะเป็น อาจจะเป็นแบบไมเกรนไมเกรนอาจบางคนคิดสั้นได้เลยนะผมบอกมันเหมือนเรา มันไม่ดีอะผมบอก ทางที่ดีถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านดีกว่าเราสังคมเราจะได้น่าอยู่มากขึ้นนะครับพี่ๆรักกันดีกว่า
ยาวมาก
อืม
จุ๊บจุ๊บ
อยากบอกอะไรกันและกันโชคก่อนอยากบอกอะไรนะ
ผมอยากบอกเลยว่าต้องขอบคุณนะขอบคุณนัทขอบคุณคุณแม่ขอบคุณคุณพ่อของนัทนะแล้วก็ขอบคุณน้องชนนเลยนี่ขาดไม่ได้เลยเป็นสะพานเชื่อมให้พ่อแม่ได้กลับมาแบบรักกันขอบคุณโอกาสขอบคุณทุกคำเตือนขอบคุณคำพูดดีๆ ถึงแม้ว่าเธอจะแบบจะด่าฉันมาตลอดก็ตามเหอะแต่ในนั้นมันก็ยังเป็นคำเตือนคำพูดดีๆมาเสมอก็ต้อง อันนี้อันนี้ไม่ได้จะมาแบบมาหวานแบบอะไรให้คนอิจฉานะอันนี้คือพูดจากใจเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยได้พูดอะไรกันแบบนี้นะก็ต้องขอบคุณขอบคุณจากใจขอบคุณเธอมาก นะแล้วก็ ฉันจะรักษาโอกาสนี้ให้ดีสิ่งไหนที่เธอไม่ชอบเธอบอกฉันตรงๆฉันจะไม่ทำ ทุกวันนี้ก็เราก็ปรับเปลี่ยนกันมาเยอะแล้วอยากจะบอกว่า รักที่สุดแหละรักที่สุดในโลก
อ่ะอยากฟังหนูใช่ไหม ก็แค่อยากจะบอกว่า โค้งสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองอ่ะ ก็อาจจะไม่เหลือโอกาสให้แล้ว เพราะว่านี่อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายของเขาจริงๆ เพราะว่าหนูบอกตรงๆว่านะจุดๆเนี้ยทุกคนยอมเพราะหนู
ใช่ใช่ อืม
แต่ถ้าพอถึงจุดๆหนึ่งที่หนูไม่เอาแล้วอะ
จบแล้ว
หนูเชื่อว่า <laughs> เขาก็คงอยู่ตรงนี้ไม่ได้อีกแล้วอะเออแต่ก็ขอแบบอย่าให้มัน
ใช่ใช่
เอื้อมไปมากกว่านี้ละกัน อะไรปรับได้ก็ปรับ
ผมคงจะต้องแบบบ้านใหม่ใกล้ฉันอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆ แต่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณพี่ด้วยขอบคุณพี่ปุ๊กด้วยครับ
เขาจบหรือยังถามเขา
ยังยัง
ยังยังอัปเดตอัปเดตผลงานก่อนอัปเดตผลงานก่อนเรื่องนี้เราขาดไม่ได้นะอัปเดตผลงานก่อน
ก่อน เออพูดไปเรื่อยมากเอาที่มันเนื้อเนื้อสิ พูดเรื่อยเปื่อยสุด
<laughs> ไม่ตีกันสิไม่ตีกัน
เห็นไหม
อ่ะอัปเดตผลงานก่อนจ้า
อัปเดตผลงานตอนนี้ก็กำลังซุ่มทำเพลงใหม่ไม่ว่าจะเป็นวาไรตี้เพลงสนุกหรือว่าเพลงแบบ
ๆน่ารัก
น่ารักน่ารักกรุบกริบกรุบกริบก็กำลังกำลังทำอยู่ก็ฝากพี่ๆ
อืม
เอฟ ซี ช่วยเอ็นดูแล้วก็ช่วยติดตามกันด้วยนะครั
อืมอ่ะ
บขอบคุณครับ
ของนัทมีอะไรแฟนๆได้ติดตามบ้างไหมคะ
อ๋อ หนูก็มีโซเชียลถ้าอยากได้ขำได้อะไรกรุบกริบก็เข้ามาติดตามเฟซนาโอกิเลนนะคะ
อืม
แล้วก็ TikTok สกินแคร์แม่ชนนก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆให้ได้เลือกดูกันสำหรับผิวหน้าแค่นั้น
โชว์ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ของผมติดตามได้ช่องทาง Facebook โชคโชคมงคลแล้วก็ TikTok โชคโชคมงคลเช่นเดียวกันนะครับทางเพจ Facebook โชครถแห่นะครับติดต่องานได้นะครับผู้จัดการปากแจ๋ว
<laughs> รับงานเก่ง
<laughs> รับงานเก่งพูดน่ารัก น่ารักสำหรับทุกคนยกเว้นกูเนี่ยกูเนี่ยโดนด่าทุกวัน
<laughs>
อ่า
นะครับ
โอเควันนี้ต้องขอบคุณมากมาคุยกับจันนะคะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
นะคะ
ับ
ะ
วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน